หลังจากที่ค่าย Mavel นะครับได้ผลิตหนังซูเปอร์ฮีโร่มามากมายก่ายกองครับผลิตมาเป็นเข่งนะครับโกยรายได้ไปอย่างเป็นกอบเป็นกำนะฮะก็ถึงคิวแล้วนะครับที่ฝั่งค่าย DC ครับซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย DC ครับจะได้มาผงาดแล้วก็เฉิดฉายให้กับชาวโลกได้เห็นบ้างนะฮะซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็ได้ตั้งชื่อช่วงขึ้นมาใหม่นะครับว่าหนังเรื่องนี้พี่ดูแล้วนะ <laughs> นะครับก็จะเป็นการอ่ามาเมาส์มอยนะครับแต่ว่าไม่สปอยนะครับสำหรับหนังเรื่องที่ผมไปดูมานะครับซึ่งหนังแนวที่ผมชอบนะก็จะชอบเป็นพวกอ่าแนวสร้างสรรค์แนวแฟนตาซีแนวแอคชั่นแนวซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนี้นะที่ชอบชอบนะก็เป็นแบบเหมือนสไตล์เด็กๆอยู่ดีนะ <laughs> ไม่ค่อยได้หนีไปจากการ์ตูนสักเท่าไหร่นะเอาละครับในคลิปแรกนี้เลยนะครับของช่วงใหม่ของผมนะครับผมจะขอพูดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่ Wonder Woman นะฮะ Wonder Woman นะครับก็อาจจะแปลตรงตัวว่าผู้หญิงมหัศจรรย์นะครับคือมันหัศมันทำมหัศจรรย์มากอะ <laughs> ลิ้นพันกันมหัศจรรย์แบบสุดๆนะครับคือก่อนหน้านี้ในค่าย Mavel เนี่ยผมได้เห็นกัปตันอเมริกาครับซึ่งมีพละกำลังมหาศาลนะครับมีความยุติธรรมอย่างเต็มเปี่ยมนะครับอาวุธคู่ใจของเขาก็คือโล่ของกัปตันอเมริกานะครับซึ่งผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรที่จะมาล้มล้างความฮารุโหดความอดทนความอึดความถึกของโล่ของกัปตันอเมริกาได้นะครับจนกระทั่งได้มาดู Wonder Woman นี่นะครับคือโล่ของ Wonder Woman นี่แม่งระดับเดียวกับกัปตันอเมริกาชัดๆครับแบบโอ้โหมันมันกันได้ทุกอย่างอ่ะแม่งกันกระสุนได้กันระเบิดได้คือจะให้มันกันอะไรมันกันได้หมดนะครับมันปัดได้หมดนะครับในหนังเรื่องนี้ที่ผมเพิ่งไปดูมานะกัปตันอเมริกาได้มีหนาวๆร้อนๆก็ครั้งนี้นะครับเจอคู่แข่งแล้วนะ Wonder Woman นั่นเองนะแล้วก็พูดถึงเรื่องนางเอกซะหน่อยครับนางเอกก็คือตัวเอกของเรื่องนี้นะครับนางเอกนะฮะสูงยาวเข่าดีกันเลยทีเดียวครับหน้าตาสวยด้วยนะฮะซึ่งตอนเด็กๆอ่ะผมเคยดูนะไอ้หนังที่เป็นเรื่องอะไรนะอเมซอนอ่ะมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะแต่คือในสมัยก่อนนะถ้าเกิดว่าเลือกผู้หญิงเป็นตัวเอกหนังบู๊อะไรอย่างเงี้ยครับผมจำภาพได้เลยครับผู้หญิงแม่งจะถึกมากมันถึกสุดๆนะครับเอาเป็นว่ากล้ามเนื้อหน่วยก้านนะครับไม่ได้ต่างจากผู้ชายนะครับแขนจะล่ำๆขาจะหนาๆหน่อยนะครับจะทะมึนทะมึนนิดนึงนะซึ่งต่างไปเลยต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับกับ Wonder Woman ในเรื่องนี้นะฮะ Wonder Woman ในเรื่องนี้ครับสูงยาวเข่าดีเอวบางร่างน้อยหุ่นนางแบบชัดๆนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีนะครับของปัจจุบันนี้ครับการที่เอาผู้หญิงสวยๆมาคือมันก็ต้องเน้นผู้หญิงสวยไว้ก่อนนะเพราะว่าจุดขายของหนังอย่างหนึ่งนะครับจุดขายของหนังนะครับก็คือตัวเอกนะครับก็เป็นตัวชูโรงนะครับจะต้องหาคนที่หน้าตาดีๆนะครับมาเล่นนะครับส่วนเรื่องฉากบูบูฉากยากๆอะไรก็มีหลายอย่างที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stand-in นะครับตัวแสดงแทนนะฮะรวมถึงเอฟเฟกต์ต่างๆนะซึ่งเอฟเฟกต์ในเรื่อง Wonder Woman นะครับผมบอกเลยเลยครับว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะเออนะฮะสนุกใช้ได้ครับแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูได้อย่างดีครับแล้วก็ภาพกราฟิกอะไรก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะฮะจากความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า Wonder Woman นะครับหรือว่าหนัง หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่จะทำต่อๆมานะครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่ง DC นะผมว่าไม่น้อยหน้าฝั่ง Mavel เลยนะครับไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็ดูแล้วนะฮะ ถ้าทำออกมาเรื่อยๆก็น่าจะทำดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นครับอุตสาหกรรมหนังซูเปอร์ฮีโร่นะผมว่าไปอีกไกลนะครับแล้วก็น่าจะมีอะไรมันๆให้เราได้ดูอีกเรื่อยๆนะฮะเอาละครับก็เมาส์มอยกันเรียบร้อยนะครับตามคอนเซปต์นะครับว่าเมาส์มอยแต่ไม่สปอยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะมาดูเนื้อเรื่องว่าจะมาสอดแนมนะครับว่าผมจะสปอยอะไรหรือเปล่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่สปอยอะไรเลยนะ <laughs> หรือว่าจะมีคนเสียใจก็ไม่รู้นะ บางคนอาจจะมารอฟังผมสปอยก็ได้นะแต่ไม่สปอยนะอยากมันต้องดูเองนะครับผมอันนี้เมาส์กันเฉยๆนะฮะการทำคลิปอย่างนี้คือจะเรียกว่ารีวิวหนังก็ไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหนังเลยนะครับชื่อตัวละครอะไรก็ไม่ได้บอก story ก็ไม่ได้บอกที่มาที่ไปของหนังแม่งก็ไม่ได้บอก <laughs> สรุปแล้วนะครับผมไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับหนังเลยนะครับเมาส์อย่างเดียวนะครับตามคอนเซปต์นะครับเมาส์มอยแต่ไม่สปอยนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปแบบนี้ครับก็คอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะและเดี๋ยวพบกันใหม่นะถ้าเกิดว่าผมไปดูหนังเรื่องอื่นมานะครับก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำคลิปนะครับหนังเรื่องนี้พี่ดูแล้วนะครับตามคอนเซปต์เมาส์มอยแต่ไม่สปอยนะครับสวัสดีครับ